ง 9 บาททุกกระสอบเลย
เออ
โปรค่าส่ง 9 บาททุกสอบก็คือหลังบ้านใครเคยมาซื้อค่าส่งลูกหนึ่ง500
ไม่เห็นดึงอ่ะ
ไม่เห็น
700 ก็
อันนี้ออกไม่เห็นใช่ไหม
เหลือ 9 บาทหมดเลยค่ะพี่
ไม่เวลาดึงออก
ไม่เห็น
ตัดไปดูไปนะลูกค้าอันนี้ถ้าใครชอบอะ F ก้อนรีวิวได้เลยนะ
ได้
F ก้อนรีวิวได้เลยเพราะว่าตัวนี้สวยด้วย
อืม
ตัวนี้งานกระโปรง IG ค่ะงานแรกงานแรก
มันไม่ออก อ่ะ มาประเดิมงานด้วยงาน แรก
งานแรกงานแรก LW08 ลูกค้ากระโปรง IG
นี่
เสียงลือเสียงเล่าอ้างรีวิวใดๆคือจึ้งเอ้ย
เปิดตัวแรกมาก็ จึ ง
ซึ่ง
ปึ้งไม่ปึ้งแม่กระโปรง
อุ้ยน่ารัก
ที่สองมาก็
IG
เจอ
จึง
ราคาเท่าไหร่ตัวนี้
2,700ค่ะ
อ๋อ
2,700 ค่ะพี่สาวนี่กระโปรงแบบนี้ 2,700 ลูก 45 โลยกก้อน อันนี้เอางานแบบปังๆเลยนะแม่นะ เดี๋ยวมีอีกราคาประหยัดประหยัดก็มีลูกค้านี้เอาตัวสวยมาเปิดให้ก่อนนะคะ มันจะเป็นกระสอบกระโปรงที่เน้นตัวสั้นนะ แม่ใส่ทำงานเกาหลี IG feeling นี้
นี่
อืม
feeling แบบเกาหลีเกาหลี ผ้าวูผ้าทวีต
อ่า
นะคะ งานลายอย่างเงี้ยลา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 ยอย่างเงี้ยออกเยอะนะ ลายสกอตนะ เกาหลีมือหนึ่งมีหลักแบบว่าตัวละ200-300มาพี่ pre-order แล้วอันเนี้ย feel แบบ งานใหม่ด้วย โอเค thank you นะคะ งานใหม่ๆเยอะเลยลูกค้า 45 โล
นี่ลูกค้าสวยมาก
เปลี่ยน location ใหม่ แบบว่าลอง location ใหม่ แม่
ดีนะ location นี้ดีมากเลย
ลอง location ใหม่พี่สาวเพิ่งอันนี้ย้ายมาในห้อง
LW08
วันนี้ย้ายมาในห้องลูกค้าย้ายมาในห้องนะคะ มาเดี๋ยวน้องแฝดสลับที่กัน
จะให้แอดพลอย
สลับที่กัน รอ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 
ผ้าดีมาก
นี่
เอออันนี้ดีแบบสบายดี
นี่ลูกค้านี่
ไลฟ์แบบชิล
ทรงแบบนี้นี่
เอาพัดลมมาตั้ง
เออ
นี่ทรงแบบนี้
เปิดไปเรื่อยๆเปิดไปเรื่อยๆได้พี่
ใช่
ทรงแบบนี้สวยไหมแม
ๆสว่ย
ใส่กับเสื้อเชิ้ตสีขาว
เอ้ย ประมาณ
ถุงเท้าแบบขึ้นมายันน่องอ่ะพี่พลอยเออนั่นแหละ
ครึ่งแข้ง
feel นั้นนะ
feel ครึ่งแข้ง feel ครึ่งแข้ง เสียงกระเท
feel นั้น
ยอ่ะวันนี้ไอ้แพรอ่ะเสียงกระเทยมาก
ใช่แต่ว่าหนูไม่ได้ไม่สบายนะ
ก็ไม่สบายนั่นแหละ
หนูไปทำอะไรมา
เออ
ไปทำอะไรมา
หนูไป ล็อกมาไปคอนเสิร์ตวงล็อกมา
แล้วก็ไปว้าแข่งกับเขาเหรอ
ใช่
แกไปว้าแข่งกับเขาเหรออ่ะเดี๋ยว
อุ้ยใช่
ตัวนี้สวยม้าก
ให น้องฟ้าปักหมุด
อุ้ย
อุ้ยดูพลอย
อุ้ยตัวมันมาสวยเกิน
อุ้ย
เลิศอ่ะ
ชอบสีพื้นก็ชอบนะ พวกสีพื้นมันดูเป็นแบบว่า feel minimal เลยอะลูกค้า
เฮ้
feel minimal mini ใจแบบนี้แบบนี้แบบนี้อ่ะตัวนี้ลูกค้างานกระสอบ
ย
45 กิโลกระโปรง IG ชื่อรายการ
ปักหมุดเรียบร้อยค่ะ
อ่าประหมุนมาแล้วนะแม่
ปักหมุดราคามาแล้วพี่โปรวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะ วันสุดท้ายแล้วพี่นะเมื่อคืนตอนแรกกะว่าจะจัด
เอา แกะ เอาราวออกมา
หนูจะ
ไว้ข้างหลัง
อ่ะไว้ข้างหลังนะ โอเคได้ได้
ต้องเหยียบต้องเหยียบอันนี้มาข้างหน้า
เอาราวออกก่อนเดี๋ยวเหยียบให้พี่เพื่อนเหยียบ
เออ หรือไม่ก็ต้องกดกล้องลงแม่ข้างหลัง
มาได้ได้
เอาราวไปก่อน
เรา พี่แพนด้ามาอีกวันไหนแอดพอยอ๋อแพนด้าน่าจะ2 week
ไม่จะมาแล้ว 2 วัน
อ๋อลืม อีก2 วันไม่ใช่ 2
เอาเว้ย
อุ้ย
week
หนูไม่รู้เลย
พี่ใช่ใช่แพนด้าหนูเพิ่งได้ยินเมื่อเช้าว่าเดี๋ยวตู้มันจะมาอาจจะได้เปิดจองเร็วๆนี้ค่ะพี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวเอาราวเดี๋ยวหนีบขึ้นข้างหลัง
มาเหยียบมา
งานอะไรคะพี่นิกตัวนี้กระโปรง IG พี่ขามันจะเป็นกระสอบกระโปรง
นี่
สไตล์เกาหลีแบบนี้เลย
เนี่ย feel เนี้ยแม่
สไตล์เกาหลีแบบนี้เลยค่ะพี่
แล้วดูตัวนี้ทำไม
เนี่ยพี่ดูทรงนะ เดี๋ยวหนูแขวนขึ้นให้ดูพร้อมๆกัน มันจะเป็นเนี่ยงานทรงเกาหลีแบบเนี้ยพี่ ปกติต้องเปิดกระสอบกระโปรงสั้นอะคัด เอาแต่แบบเนี้ย แต่ว่าอันนี้ก็สั่งโรงงานทำสั่งแพนด้าทำมาพี่เอาแต่ทรงเกาหลีเลย
เนี่ยแม่แต่งกระเป๋า
เอาแต่ทรงเกาหลีแบบนี้เลย
แต่งกระดุม
สเวตเตอร์เกาหลีพี่ณัฐพลอาจจะอีกประมาณ เกาหลีน่าจะประมาณอาทิตย์2อาทิตย์พี่ นะ น่าจะเป็น YC มาถึงก่อนใช่ไหมพี่เพื่อน
ใช่ใช่ YC จะมาก่อน
YC น่าจะมาถึงก่อนลูกค้า ตัวนี้เดี๋ยวไปจับรูดอีกทีแต่สวยมากเลยอะ
สวยอะ
เกาหลีกระดุมกระเดิมอะไรดีมากดีต่อใจ
อันนี้ใหม่ป้ายห้อย
ใหม่ป้ายห้อยเลยราคา
อุ้ยเราส่งเลิศ
2,700นะคะ พี่ขากระโปรงตัวนี้นะ กระโปรงรุ่นนี้กระโปรง IG ตัวสั้นอันนี้ 45 กิโล 2,700 โปรค่าส่ง 9 บาทแค่วันนี้ถึงเที่ยงคืนเท่านั้นนะลูกค้านะคะรับยอดเก็บตกจากเมื่อวานจนถึงวันนี้แค่เที่ยงคืนเท่านั้น โอนก่อน 3 ทุ่มได้รอบส่งวันพรุ่งนี้นะคะ ลูกค้าได้รอบส่งของวันพรุ่งนี้นะลูกค้าจ๋ารีบมาเอากันรีบมาเอา
ลูกค้าถามค่ะ
กระโปรง IG จะหมดแล้วเหลือแค่ 4-5 ลูก
กระสอบเท่าไหร่คะ
2,700 ค่ะพี่ ตัวนี้ 2,700 นะ รุ่นกระโปรง IG
ป้ายอะไรคะ
ป้ายแพนด้าค่ะ ป้ายแพนด้าเจ้าเก่าเจ้าเดิม น้องแพนด้าของสวยอยู่แล้วลูกค้านะคะ ของสวยของจึงต้องแพนด้าเลยเนี่ยสไตล์แฟชั่น
ค่าส่งลูกละ9 บาทนะแม่นะ
ใช่แล้ว
45 กิโลจ้า
ค่าส่ง 9 บาทพี่ ถ้าหมดโปรก็คือค่าส่งประมาณ 200 300 45 กิโลค่ะพี่ ตัวนี้ยังไม่ได้ทำเป็นก้อนใหญ่แม่ ก้อนใหญ่น่าจะอีกประมาณเดือนไหมพี่ตู้หลัง
น่าจะประมาณ2อาทิตย์ได้
ประมาณ2 อาทิตย์2อาทิตย์3อาทิตย์น่าจะได้มา90โลแต่ว่า
แต่ว่าส่วนใหญ่มันจะเป็นงานของหนาวนะ
90โลตอนนี้ยังทำเป็นของหนาวอยู่พี่ขาพวกงานแฟชั่นตอนนี้ยังมา45โลอยู่นะคะยังไม่ได้ไปลูกใหญ่ให้นะคะพี่
ประมาณกี่ตัว
อุ้ยอันเนี้ยลูกค้าเขารีวิวอยู่ประมาณ100ต้นๆลูกค้าประมาณ150 120 150ประมาณนี้แหละ ประมาณเฉลี่ยให้นะ
เออ
ลูกค้ากระโปรงยาวคัดหมดยังถ้าตัว P88 เหลือกี่ลูกจ๊ะ P88 P88
มีอยู่เอาไหมจะเปิดรหัสให้
นะคะพี่สาวเอาไหมกระโปรง8 บาทแต่ว่านั้นจะเป็นโพลีชีฟองงานญี่ปุ่นนะ
ตัวไหน
P88 หนูเช็คก่อน
ถ้าเอาเดี๋ยวเปิดรหัสให้นะแม่นะ
นะคะ ถ้ารับพิมพ์รับมาได้เลยเดี๋ยวหนูเปิดรหัสให้ค่ะพี่นะคะเดี๋ยวเปิดรหัสให้ส่วนตัวนี้ก็รหัส CF ปอปา 1 ปอปา10พี่สาวรหัส
รีวิวปอปา 10
CF กระโปรงสั้นตัวนี้นะกระโปรง IG เนี่ย feel IG feel สาวๆ IG feel เนี้ย feel เกาหลีลูกค้า นะคะ ให้รหัส CF เรียบร้อยอุ๊ยกระเป๋าสานอยากได้กระเป๋าสานใช่ไหม F ไม่ทันเลย ตู้แพนด้านี้น่าจะตู้หน้าร้อนเนาะ ตู้งานร้อน
ตู้ร้อนตู้ร้อน
ตู้งานร้อน45โลพี่น่าจะประมาณน่าจะมีกระเป๋ามาด้วยน่าจะมีกระเป๋ามาด้วยค่ะพี่นะคะเอาค่ะได้เลยเดี๋ยวหนูทำรหัสให้
มอม้า 30ค่ะ
มม้า30ค่ะพี่ PK นะคะ พี่ PPMPK เดี๋ยวพิมพ์รหัสมม้า30มาได้เลยค่าส่ง9 บาทวันนี้ลูกค้ากี่ถุงกี่ลูกนะคะไม่มีขั้นต่ำก้อนเดียว ลูกเดียวนะคะก็9 บาทลูกค้า
ลูกค้าเราซื้อ10ซื้อกี่ลูกไหมอะค่าส่งแค่300เอง
ไป
มาลูกละ9 บาทเอง
เหมาคันน่ะ 6,000น่ะแม่ไปหนองคายเหมารถ
ไปหนองคาย
6,000น่ะเขาเสียแค่200-300 กว่าบาท
318 บาท
300 กว่าบาทพี่318 บาท นะคะ300 กว่านี่แหละเสียค่านั้นเลยค่าเหมารถ 6,000 เนี่ยหนูเหมาให้เลยพี่วันนี้มาเอาเลยนะมาเอาเลยลูกค้า45 กิโล นะคะเยอะ90 โลก็จัดลูกค้านะคะ90 โล100 โลงานญี่ปุ่นทุกรายการเลยพี่หนูนะคะปล่อยโปรค่าส่ง9 บาทหมดเลยลูกค้านะคะตัวนี้กระโปรง IG มีใครรับไหมแม่ กระโปรง IG สวยๆเลยลูกค้า สวยๆเลยค่ะน้องหนูส่งรหัสให้พี่อีกรอบนึงได้ไหมมันไม่เด้งในจอ นะคะ
รีวิวปอปา10
พี่นีรอสักครู่นะพี่นีอย่าเพิ่งทักแชทมาซ้ำนะถ้าซ้ำแชทมันจะไปต่อหลังใหม่เรื่อยๆเลยพี่แล้วน้องแอดมินเขาจะไม่ได้ตอบนะคะทักแชททิ้งถ้าสั่งของแล้วเมื่อคืนเนี้ยพี่สาวรอก่อนนะพี่นะคะรอน้องแอดมินตอบกลับสักครู่เดียวนะคะพี่ถ้าสั่งไว้แล้วนะลูกค้าวันนี้ ได้รอบโปรแน่นอนพี่เพราะจริงๆอ่ะน้องเขาตอบถึงช่วงเที่ยงช่วงบ่ายโมงแล้วนะลูกค้ายกเว้นแต่ลูกค้าทักมาซ้ำ แชทมันจะไปต่อหลังใหม่เรื่อยๆเลยลูกค้าต่อหลังใหม่เรื่อยๆเลยลูกรีวิวปอปา10ลูกใหม่ปอ12ค่ะพี่อันนี้กระโปรง IG นะเปิดงานแรกกระโปรง IG เดี๋ยวไปต่อกระสอบเลสอีก เดี๋ยวไปต่อกระสอบเลสอีกพี่45โล นะคะ
นี่สวยมาก
ได้เยอะพี่ประมาณ100กว่าเนี้ย ประมาณ100กว่ามีพวกเทนนิสด้วย
เดี๋ยว ไปถ่ายงานก่อน
นี่
เดี๋ยวไปกับพี่เปียสแล้วเดี๋ยวให้เขาไปหาแล้วเองก็ถ่ายเลย ค่ะแต่ตอนนี้สองยี่ห้อ CDP กับ XJ
มีบางส่วนถ้าบางคนก็จะได้ส่งแล้วค่ะพี่บางคนถ้าเพิ่งมาเปิดบิลช่วง วันนี้นะถ้ามาเพิ่งมาเปิดบิลวันนี้พี่ขารอบโปรเมื่อวานอาจจะได้ส่งเป็นวันพรุ่งนี้ให้นะเพราะว่ามัน
อืม
ไม่ทันจริงๆเมื่อคืนนะขนส่งเขาเร่งตามยอดมาเลยต้องตัดบางส่วนส่งไปก่อนค่ะนะคะแล้วก็บางเจ้าส่งรอบถัดไปวันพรุ่งนี้นะคะค่าส่งไม่ต้องจ่ายกับขนส่งแล้วใช่ไหมคะ ถ้าส่งอันนี้ของพี่ไปที่ไหนคะพี่ไปที่ไหนถ้า โปร9 บาทไม่ต้องจ่ายแล้วจะมีแค่ลูกค้าส่งลาลามูฟกับตัวส่งไปนิ่มซี่เสงที่อาจจะต้องให้ลูกค้าสำรองจ่ายไปก่อนเพราะว่าขนส่งเขาไม่รับต้นทางนะคะของวันนี้ ของวันที่5หรอคะส่งวันจันทร์พี่หญิงโอมส่ง พี่หญิงมีเลขแท็กใน อันนี้ไหมคะพี่มีเลขแท็กในลิงก์คำสั่งซื้อไหมส่ง business ไหมคะพี่นะคะหรือว่าฮ่องเต้ถ้าฮ่องเต้พี่หญิงทักขอบิลกับน้องแอดมินได้เลยนะคะทักขอบิลส่งกับน้องแอดมินได้เลยถ้ารอบส่งวันจันทร์นะคะพี่
นี่สวยไหมแม่
โอ้ของวันที่5มาส่งวันจันทร์หรออุ้ยวันที่5วันอะไร
วันที่ห้า
วันนี้วันที่ 10
วันนี้วันที่ 10 แล้ว
ที่ 10
พี่สาว
ห้าวันที่แล้ว
ถ้าวันที่แล้วจริงเหรอส่งพยาเหรอ
แป๊บนึง บูมไปเตรียมลูกใหม่
วันที่ 5วันพฤหัสค่ะ
เดี๋ยวแพรใส่ไม้แขวน
โอ้
เดี๋ยวพี่โชว์
ใช่ ถ้าเป็นพยาต้องส่งวันจันทร์ค่ะพี่ช่วงเนี้ยหนูบอกตามตรงแม่ยอดพยาหนูไม่ค่อยเยอะลูกค้าใต้อะเปลี่ยนมาใช้ฮ่องเต้กันหมดแล้วพี่จะมีพยาค่อนข้างน้อยแล้วขนส่งค่อยๆเข้ามารับของจะช้านิดนึงนะพี่นะค่อนข้างช้าเลยพยานะคะถ้าไม่ได้ซีเรียสเรื่องค่าส่งอะเน้นเอาของไวอะพี่สาวไปฮ่องเต้ดีกว่าคอยว่าไปฮ่องเต้แน่นอนแน่นอนเพราะว่าฮ่องเต้ตอนนี้ราคาก็ยังถูกกว่าบิทนะแม่ถูกกว่า BI แล้วก็ส่งหนูส่งของออกทุกวันเลยนะคะ พี่สาวทักดูเลขหรือว่า ถ้าส่งแล้วขึ้นสถานะจัดส่งสำเร็จนะคะพี่ถ้าส่งออกไปแล้วนะจะขึ้นสถานะจัดส่งสำเร็จเลยนะคะหรือว่าเดี๋ยวจริงๆเดี๋ยวหนูฝากน้องแอดมินเขาดูแชทให้นะพี่ นะคะพยาเขาน่าจะให้มาเป็นเลขนะ แต่พลอยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าพยาเขาได้ทำส่งไหมรอบวันจันทร์มีรถมารับของหรือเปล่าหรือว่าเลื่อนหรือว่าเปลี่ยนส่งขนส่งเดี๋ยวพลอยไปดูให้นะเพราะว่าช่วงนี้พยาไม่ค่อยมาเอาของแล้วแม่ ทักไปไม่มีคนตอบพี่หญิงต้องรอก่อนนะถ้าอย่างนั้นแปลว่าน่าจะต่อคิวนี่เลยเนี่ยต่อคิวพวกพี่เขาที่ทักมาแล้วยังไม่มีคนตอบ <laughs> วันนี้แบบว่า แชทเยอะมากพี่แล้วแอปพลอยหนีมาไลฟ์สดแล้วเนี่ยตอนนี้หนูตอบแชทไม่ทัน <laughs> ฮ่องเต้ไววันเดียวถึงจริงมากจริง ฮ่องเต้ตอนนี้กินขาดมากแม่ลูกค้าใต้ตอนนี้ยอมจ่ายแล้วยอมจ่ายค่าส่ง แต่ก็ไม่ได้แพงเท่า BI นะยังถูกกว่า BI อยู่นะคะลูกค้าก็ส่งฮ่องเต้ไปเลยได้ไวอยู่พี่นะส่งไวอยู่ส่งไวอยู่กางเกงทำงาน IG มีขายไหมกางเกงทำงาน IG ทรงประมาณไหนแนวไอ้นี่ได้ไหมลูกค้า Panda L73 พวกงานไอ้เนี่ยพี่กางเกง แฟชั่นเวียดอะกางเกงแฟชั่นเวียดอะของสวยนะ น่ารักจังเลยสีชมพู กางเกงแฟชั่นเวียดอะของสวยลูกค้าพวก โทรไปไม่มีคนรับเลย 083-252-6355 ถ้าโทรมาแล้วไม่มีคนรับพี่สาวโทรย้ำมาบางทีสายชน กันแม่บางทีสายชนกันนะคะลูกค้าแต่จริงๆรับทุกสายเลยนะลูกค้านะรับทุกสายโทร2รอบหน่อย <laughs> รออยู่2วันแล้วดูให้หน่อยเดี๋ยวให้น้องแอดมินเขาดูให้นะพี่นะถ้าเป็นไปได้รอบหน้าพี่สาวส่งฮ่องเต้เลย จากใจ <laughs> พยาคุยยากด้วยแม่สถานะเขาก็ไม่ค่อยละเอียดด้วยโทรเขาก็ไม่ค่อยรับพยาโอ้จริงเปลี่ยนไปส่งฮ่องเต้เลยนี่พี่ทีมิกมารีวิวให้แล้ว <laughs> ใช่ไหม นะคะ อันนี้โทรมานี่โทรเบอร์หนูหรือว่าโทรเบอร์ขนส่งแม่ทัก inbox ขอรีวิวได้ไหมได้เลยค่ะพี่ทัก inbox ได้เลยหรือว่าถ้าเอาไวนะพี่นะคะดูที่เว็บไซต์ได้เลย
แม่โทรเบอร์ไหน โทรเป็นสิบไม่มีคนรับเหรอแม่
<laughs> เพราะว่าวันเนี้ย จริงเหรอเบอร์ที่โกดังเหรอจริงเหรอเบอร์โกดังเหรอนะแม่ตายแล้วเดี๋ยวหนูไปมีน้องแอดมิน แต่แอดพิงไม่ได้ลุกไปไหนเลยนะวันเนี้ย <laughs> วันนี้พิงไม่ได้ลุกไปรับลูกค้าเลยนะพี่สาวโทรมาอีกรอบหนึ่งพี่หญิงบางทีสายมันชนค่ะนะถ้าโทรมาแล้วไม่มีคนรับอาจจะเป็นที่สายชนกันแม่มีติดสายลูกค้าที่คุยอยู่เขาก็เลยไม่ได้รับนะคะไม่ได้ตัดสายลูกค้าที่คุยอยู่มารับพี่นะโอเคไหมโทรอีกรอบเนี่ยตอนนี้
ลูกนี้ไปยังคะ